แล้วเคยมีสักครั้งหนึ่งไหมครับ ที่พวกเรามวลมหาประชาชน จะกระตุ้นโทสะความโกรธแบบนั้น ไม่มีเลย กำนันสุเทพบอกไปตามล่าไปล่าอะไรไปหาใบลา ไปคุยกับเขาดีๆไปจับมือเขาในกองทัพอากาศถูกรถชนแล้วเนี่ย ยังไม่ลงไปทำร้ายเขาเลยลงไปเพียงแต่ว่าใครชนวะอย่าหนีมารับผิดชอบด้วยมันหนีครับพี่น้อง นั่นเป็นวิธีการของมาร200 วันมานี้ไม่มีเลยที่เวทีมวลมหาประชาชนจะปลุกระดมให้คนใช้ความเกลียดชังไปลงมือด้วยความรุนแรงทำร้ายคน เราเปิดโปงให้เห็น ถึงระบอบทักษิณถึงตัวทักษิณเองในฐานะที่มันเป็นผู้บงการอยู่ ว่ามันพยายามใช้ความโลภมากระตุ้นจิตใจคน นโยบายรถคันแรกนโยบายจำนำข้าว พยายามจะบอกว่าจะจ่าย 15,000 ต่อตันแล้วในที่สุดเกิดการทุจริตกันมหาศาลโครงการขาดทุนชาวนาก็ไม่ได้เงินจนเดี๋ยวนี้เพราะเขาพยายามกระตุ้นโดยเอาเงินเป็นตัวนำไม่ใช่ความดีครับพี่น้องนั่นวิธีการของมารครับพี่น้องครับ ในตัวทักษิณระบอบทักษิณจึงมีอยู่ครบ ในตัวพวกเขาเองก็ทุจริตคอร์รัปชันโกงกิน ใช้อำนาจไปคุกคามข่มขู่ข้าราชการ การคุกคามข่มขู่ ในทางหนึ่ง มันทำให้คน ที่เป็นคนที่อยากได้ใคร่ดี จนมองข้ามความดียอมไปเป็นสานุศิษย์ไปเป็นสาวกของเขา แล้วในที่สุดเกิดอะไรขึ้นครับคนชั่วเหล่านั้นทำชั่วทุกอย่างเพื่อให้ได้ตำแหน่งเติบโตสูงขึ้นและมวลมหาประชาชนเปิดโปงให้เห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นผิดสุดท้ายยิ่งลักษณ์จึงถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินตายคาสนามประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ มันอะไรมันช่างเดินทิศทางแนวเดียวกันหมดเลย ใช้วิธีกระตุ้นให้คนโลภกระตุ้นความโกรธความหลง แล้วคนที่รักทักษิณนี่ถามเหตุผลไม่มีหรอก ที่มีแท็กซี่คนหนึ่งอ่ะคนขับรถแท็กซี่พูดผมจำได้ เขาพูดบนเวที แล้วเขาก็บอกว่า คนที่ขับแท็กซี่ด้วยกันเนี่ย มีทั้งสองพวก พวกหนึ่งเห็นว่าทักษิณระบอบทักษิณไม่ดี ก็พยายามบอกว่าทักษิณมันโกง ไอ้ฝ่ายที่เชียร์ทักษิณบอกว่าไอ้โน่นมันพระเจ้าตากสินกลับชาติมาเกิดนี่คือความหลงพี่น้องครับไม่มีเหตุผลเลยนั่นแหละระบอบทักษิณนั่นแหละวิธีคิดของมารพี่น้องครับ หลงจนหน้ามืดตามัวไม่คำนึงถึงเหตุผลใดเถียงใครไม่ได้มันก็จะเดินหน้าอยู่นั่น นี่เหมือนกัน เราชุมนุมกันมา199วันเกือบ200วัน บอกว่าจะเอาความดีชนะความชั่วเอาธรรมะเพื่อเอาชนะอธรรม พอเราถึงขั้น ที่สนับสนุนบอกว่าในเมื่อวุฒิเป็นองค์กรหนึ่งเดียว ที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ เพราะไม่มีสภาแล้วที่หานายกให้องค์กรวุฒิสภาเดินหน้าหานายกต่อไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญกลุ่มมารระบอบทักษิณประกาศว่าไงครับถ้าหานายกคนกลางจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วจะมาลงมือข่มขู่ทำร้ายประธานวุฒิสภานั่นแหละมารครับพี่น้องนั่นแหละมาร เพราะฉะนั้น การต่อสู้ของเรา199 200วัน ไปสู่วันที่เป็นวันแห่งชัยชนะ มันคือวันแห่งชัยชนะเหนือมารคำว่าเหนือมารไม่ได้แปลว่าเหนือทักษิณชนะเหนือยิ่งลักษณ์ชนะเหนือขี้ข้าข้าทาสบริวารซึ่งเราชนะอยู่แล้วเพราะพวกนี้ไม่เหลือความชอบธรรมในตำแหน่งอีกต่อไปครับพี่น้องพรุ่งนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้ว แต่เหนือสิ่งอื่นใด199วัน100 200วันนี้เราเอาชนะเหนือความโลภเหนือความโกรธเหนือความหลงครับพี่น้องนี่คือชัยชนะด้วยปัญญาครับพี่น้อง ถ้าจะเอาชนะและล้างระบอบทักษิณได้ จำได้ไหมครับตอนอยู่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ผมบอกว่าระบอบทักษิณเนี่ยมันสอนให้คนเห็นว่าความชั่วเป็นเรื่องปกติที่ใครก็ทำได้อยู่ที่ใครชั่วมากกว่าคนนั้นชนะครับพี่น้องนี่มารมันสอน มันไปถึงขั้น ว่าเวลาไปทำโพลถามเด็กเด็กบอกว่าทุจริตคอร์รัปชันรับได้แต่ขอให้ตัวเราได้มั่ง ความดีหายความโลภมาครองนั่นเป็นชัยชนะระยะสั้นๆของมารแต่ณบัดนี้วันที่เราลุกขึ้นต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมที่จะนิรโทษกรรมให้คนทุจริตคอร์รัปชันวันนั้นแหละเราชนะเหนือมารคือความโลภครับพี่น้องครับเราเอาชนะมัน ในการชุมนุมตลอด200วันที่ผ่านมา พวกเราไม่เคยใช้ความโกรธ เรามีความเสียใจถ้ามีการสูญเสียแต่วิธีการตอบโต้ของเราเป็นหลักเป็นเกณฑ์ ถามจริงๆครับ ถ้าคนของเราญาติของเราถูกลงมือทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตขนาดนั้น ขนาดที่เราเห็นกันอยู่ ถ้าเป็นปกติธรรมดาไม่ได้คิดถึงว่าเรามาต่อสู้โดยเอาความดีเหนือความชั่วเนี่ย การตอบโต้ด้วยความรุนแรงเกิดขึ้นได้ง่ายครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นคนซึ่งมาจาก ภาคที่มีความรักกันไม่ว่าภาคไหนก็ตามญาติพี่น้องตัวเองโดนขนาดนั้นไม่มีใครยอมได้หรอกครับถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติทั่วไปและไม่คิดอะไรมากแต่วันนี้เราต้องการเอาความดีชนะเราจึงบอกว่าไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงแต่ใช้สันติล้างให้หมดทั้งต่อความชั่วเลยครับพี่น้อง นี่ต่างหากคือชัยชนะ และเป็นชัยชนะที่แท้จริง ถ้าจะล้างระบอบทักษิณได้ไม่ใช่แค่ล้างครม.ไม่ใช่แค่ตระกูลชินวัตร ที่ทุจริตบางคนจะขึ้นปกครองเป็นตำแหน่งใดๆในประเทศนี้ไม่ได้ ไม่ใช่เพียงแค่ให้กฎหมายจัดการให้ศาลจัดการแต่ต้องล้างทัศนคติเลวร้ายที่ระบอบทักษิณสร้างให้ประเทศนี้และเอาความดีใส่กลับเข้าไปแทนกลับสู่สังคมคนดีบูชาความดีครับพี่น้องครับ นี่ต่างหากคือชัยชนะที่แท้จริง วันแห่งชัยชนะของมวลมหาประชาชน จึงจะเป็นวันที่ประกาศว่าเรามีชัยชนะเหนือมาร เหนือคนในระบอบทักษิณเหนือซากเดนของมัน แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเราเอาชนะใจของเรา ที่ถูกครอบงำหรือพยายามถูกครอบงำด้วยความรักความโลภความโกรธความหลงโลภะโทสะโมหะด้วยการใช้ความดีและปัญญานี่คือชัยชนะของมวลมหาประชาชนที่แท้จริงครับพี่น้อง ผมจึง ชอบใจกับที่ลุงกำนันเล่าให้ฟัง ว่าเวลาท่านชวนหลีกภัยมาพบท่าน แล้วก็เล่าให้ลุงกำนันฟังว่าชาวบ้านชอบถามว่าจะชนะเมื่อไหร่ ท่านอดีตนายกชวนตอบว่าชนะตั้งแต่วันที่เริ่มชุมนุมแล้วเพราะเป็นการมาเปิดโปงระบอบทักษิณครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ10 กว่าปีที่ผ่านมาและเรายืนหยัดต่อสู้มาตลอดครับพี่น้อง ที่พูดเพื่ออธิบายนัยยะของคำว่าชัยชนะของมวลมหาประชาชนให้ครบถ้วนทั้งสองด้าน แน่นอน ด้านหนึ่งก็คือการกำจัดซากเดนระบอบทักษิณตัวรัฐมนตรีที่ไม่ชอบธรรมออกไปเสีย ด้านนั้น คือการทำให้มีนายกรัฐมนตรีมีรัฐบาลที่มาจากประชาชนแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเฉพาะด้านนี้เท่านั้นเหนือสิ่งอื่นใดต้องกำจัดความชั่วความเลวความโลภโลภะโทสะโมหะที่ระบอบทักษิณปลูกฝังในหัวคนประเทศนี้ให้หมดไปด้วยครับพี่น้องแล้วเอาความดีมาใส่แทน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่200 วันนี้พวกเราพิสูจน์มาตามลำดับเป็นขั้นเป็นตอน ผมพูดกับพี่น้องเสมอ หลักการสำคัญของเรา คือความสันติอหิงสาปราศจากอาวุธ วันที่ลุงกำนันบอกว่ามันประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อเอากำลังตำรวจมาล้อมปราบเรามาใช้อาวุธ เราจะไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงแต่เราใช้อิติปิโสหลายคนหวั่นไหวในใจแล้วกูจะสู้มันยังไงวะ ผมก็หวั่นไหวครับ อิติปิโสจะสู้กระสุนปืน M16 ได้เหรอ เราก็คิด สันดานรอบกัดมันมีครับอย่างนั้นจัดการแต่โดยภาพใหญ่พี่น้องจำได้ไหมครับ18 กุมภาพันธ์ เหตุเกิดที่ผ่านฟ้า ในเวลาที่กำลังตำรวจกำลังจะเข้าสลายการชุมนุมนกสวดมนต์กลางหนังสืออิติปิโสสวดมนต์ ตำรวจถอยครับ ที่แจ้งวัฒนะหลวงปู่กำลังตำรวจไปกันเป็นหลายพันคนเกือบหมื่นคนกดดันเข้าไปชาวบ้านน้อยกว่าตำรวจเยอะนั่งลงกลางถนนสวดมนต์อย่างสงบเป็นภาพที่เผยแพร่ไปทั่วโลกและที่สุดกำลังตำรวจต้องถอยให้กับกำลังสันติของพี่น้องครับพี่น้องครับนี่คือชัยชนะ นี่คือชัยชนะ เราเอาชัยชนะความกลัวในใจเราไง เพราะเราศรัทธาในสิ่งที่เราทำไง เราไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใดเราไม่ใช้ความรุนแรงกับใคร เราเชื่อมั่นในพลังแห่งความดีไงและไม่ใช่เราคนเดียว คนเป็นแสนเป็นล้านคนเป็นหลายสิบล้านคนเชื่อพร้อมกันในสิ่งที่ดีและเราปฏิบัติเราแสดงออกเราบำเพ็ญเพียรเราเอาความดีเอาชนะพี่น้องครับนี่แหละคือพลังแห่งความดีของมวลมหาประชาชนเราจึงชนะมาทุกวันทุกยกพี่น้องครับ เหลือแต่ปิดเกมและเอาชัยชนะที่เห็นด้วยตาเท่านั้น ว่าซากเดนรัฐบาลระบอบทักษิณออกไปมีนายกคนใหม่มีรัฐบาลคนใหม่ขึ้นมาปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้ง คำว่าปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง จะเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจะเรื่องการเลือกตั้งที่โกงก็ดีมันคือการเอาความดีความสุจริตกลับมาปิดช่องโหว่ที่ให้คนชั่วมันเอาชนะคนดีได้นี่ต่างหากคือชัยชนะเหนือมารและระบอบทักษิณที่แท้จริงครับพี่น้อง เราก้าวข้ามมันมาแล้ว ผมมีตัวอย่างหนึ่ง ที่จะชี้ให้เห็นว่า พลังแห่งความดีความสันติของมวลมหาประชาชนเนี่ย เอาชนะ สมุนพญามาร ที่พยายามใช้กำลังอาวุธมาข่มขู่เราได้ ตัวอย่างนั้นคือกรณีที่เกิดกับ การเอากำลังตำรวจ ซึ่งไม่รู้ตำรวจหรือโจรกันแน่เพราะมันแต่งตัวเหมือนกันเลย พยายามไปจับตัวสาธิตเซกัล ผมมีพยานในที่เกิดเหตุที่ถ่ายรูปมาด้วยเชิญคุณยิ่งคุ้มครับมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังและน่าประทับใจมากเพราะมันจบลงด้วยชัยชนะของคนรักสันติไม่ต้องใช้ปืนแม้แต่กระบอกเดียวครับพี่น้องเชิญยิ่งคุ้มครับ ยิ่งคุ้มเล่าให้พี่น้องฟังนิดหนึ่ง ไม่ดังซะแล้วตัวนี้อ้าวเจ้าหน้าที่ดูหน่อย ยิ่งคุ้มเนี่ย ทำ ถ่ายภาพให้เราถ่ายวิดีโอให้เรา แล้วก็ผลิต MV หลายชิ้นนะฮะวันดังกล่าวที่สาธิตเซกาเนี่ย
ครับผม
พอทราบข่าวจากมีคนโทรมาบอกแล้วทำไงต่อครับ
ผมขอเล่าอีกฝั่งหนึ่งเมื่อวานน้องนัทโนเบิลได้ขึ้นมาเล่าแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
จริงๆผมอยู่ที่เต็นท์ผู้สื่อข่าวของที่นี่
ครับ
ผมมีหน้าที่จริงๆผมต้องวิ่งออกไปถ่ายวิดีโอคลิป
ครับ
ในการ ลำดับภาพต่างๆแต่เมื่อวานเนี้ยเมื่อวันก่อนเนี่ยผมใช้สื่อออนไลน์ในการต่อสู้
ฮะ ครับ
เรียกมวลมหาประชาชนออกมาช่วยคุณสาธิตเซเกา
ครับ
ครับผมเดี๋ยวจะขอลำดับภาพทีละภาพนะครับแล้วผมจะขอเล่าเรื่องทีละเรื่อง
ฮะ
ภาพนี้เราบอกว่า จับสาธิตบทพิสูจน์ศักดิ์ศรีของผู้ชายใส่กระโปรง